ลงกลับสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire นะครับโอ้ สอง ซอมบี้นี่หวะทุกคน เจอพี่ผม เขาได้ถ่ายคลิปอยู่แล้ว นะครับ เขาได้ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดจริงแล้ว แต่ผมไปที่ไลฟ์สดของเขา ทุกคนเขาไลฟ์สด ผมบอกนี่ เขาไลฟ์สด เขาไลฟ์สดเขาไลฟ์สด เขาไลฟ์สดเนาะ <coughs> เนี่ย ใช่ ใช่ คนพี่คน ลง ยิงแบบหัวคมๆโอ้ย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 สวยครับโอ้ โอ้แล้วครับเหลืออีก6 คนนะครับ วงก็ใหญ่เหมือน ใครมาอยู่ ขอเข้าร่วม แฟนผมนะครับ
ไปผมคนใครมา ใคร
ฮะ
น้ำเธอ เธอไม่รู้จักเราหรอเราเคยชวนเธอเล่นด้วยกันน่ะ นะ น้ำ น้ำ เปิดไมค์หน่อย น้ำเปิดไมค์หน่อย น้ำ ไม่ ถ้านั้นก็ได้ถ้าไม่ก็ไม่อ่ะ ได้เลย
อีของอะไร มีอะไร โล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 1 2 3 4
โอเค
ว่าไงขวัญ
น่าหายขวัญขวัญได้ เอ๊ะแล้วโอ้โอ้
เสียงแปลกลง
โอ้
กูไม่สบาย
โอ้ย เฮ้ย
เข้าใจ
ไม่
กูไม่สบายเข้าใจ
ไม่ใจ อันไหนดี
ใจนะกูไม่สบายเข้าใจนะ
เอาแบบนี้เลย
เราไม่มีเสียง โอ้ my
มีเสียงด้วย
ว้าว ติดแม่เรียบร้อย
แม่เรียบร้อยสวยไม่สวย ฮะฮะอะไรอะอะไรวะฮะ ตกลงต้องย้ายเสีย
ขอเล่นด้วยได้ไหม มาไปกัน ได้ดีได้ นั่งนะ โคตรเท่เลยอ่ะ
ชัว
ที่สาม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อย่าเพิ่งเลิก เลิก
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ดังเกินอะ มันดังมากผมจะบอกให้ โคตรดังอ่ะ เกิน โอ้โหปืน หาย ผมหาย เฮ้ยปืนผม ไม่มีปืน
ไหนรู้ของเราด้วย
ไม่มีปืน ด้วย
นี่แหละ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  เดี๋ยวไปช่วยนะแป๊บนึง
โอ้ my god
ใครรู้แค่ใครรู้แค่รัง
เอามาก็ดูแสงผมดี มันไม่ช่วยเลยฮะ
อืม
คน ดู
เออช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ตายแล้ว
โอ้ย
ออกก่อนนะ
ตีหนึ่งเลย ดูทุกคน มาถึงเราก็ตาย ดาวอย่ารู้โอ้ยเกือบลงไป หนึ่งดาวอีกแล้ว เอา ผมหลุดออกจาก ตี้ทุกคน ดูกันดี ให้ตายเถอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปตาที่แล้วเองโอเคเล่นต่อเปล่า
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ลืมเปลี่ยน skill พี่ลืมเปลี่ยน skill
ให้ผมอยู่ได้เปล่าถามก่อน
เดี๋ยวหา skill ใช้แป๊บน้อง โอเคไปไปไป
ผู้ยิ่งใหญ่ใหญ่ ดู stream เองก่อน stream
ไอ้กายลูกตรงนั้น
เอ้ย stream เสร็จหรือเปล่า ดูนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เอง
ตรงนี้ คนเยอะเตรียมตัวไว้
พี่หนีกันนะ เรามาโหลดอะไร โหลดแล้ว นูดู YouTube โอ้ เล็กว่าโหลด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 อยู่นั่นแหละอ้าว
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วก่อนเด้อ ไปเด้อ
ได้ปืนแล้ว
ไม่ได้เรื่องเลย
ไปนี่
ก็โหด
ไปเลย
ไอ้น้องอยู่รวมกันไว้ไอ้น้องไอ้น้องอยู่รวมกันไว้ก่อน เฮ้ยเจอปืนปูด ไอ้คนปูด มีตัวน้องมีตัวน้อง โอ้ยฝั่งนู้นแม่งก็มีเข้าบ้านเลย
ยังไม่มีเสียงเลย
แลกจัดอ่ะ
ไม่มีคนแล้วไม่มีคนแล้วเสีย
โอเคหาแรกแล้วหาแรกแล้ว ไอ้มีตัวกับเองนะ ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ค่อยมีปืนไอ้ตัวนี้มีตัวเอาปืนไกลไปดิแล้วมันมีปืนไกลอยู่ในนั้นอ่ะ
มีคนดัก คน มันยัง
ไม่ตายน้องมันไม่ตาย
ต้องการบ้านเสร็จแล้ว
ไปบวกเลยบวกเลย ตั้งไอวอลไม่ทัน
ไม่ได้รถเขา
ตั้งไอวอลไม่ทันอ่ะใช่
ถึง